ลองใส่
ดีใจ
เราจะตั้งแต่แล้วจะเป็นรอบแล้วเจ็บสิบห้าขึ้นไป
บ่กล้าขึ้นมาเลยค่ะอยากมาหลายบ่คิดว่าจะได้มาอุปสรรคมาหลายๆแต่ว่าไปตัดชุดของเพิ่นตัดให้มือเดียว
สิล่างมาหน่อยนะสิล่างมาหน่อยแสดงว่าปูนมากใส่เนาะเราอยากให้ใส่
ใส่ให้บ่
พอดีครับ
ปั่นวัดใส่ไว้
ใส่นี่พอดีจ้ะ
ใส่พอดีเลย
คนใส่
ตัด
นี่แหละ
ผ้าสรงชุดไหมมาให้ฝากปู
คนใส่ นี่ล่ะไปวัดทุนไปวัดทุนให้กับคนใส่นี่แหละค่ะแล้วเมื่อวานนี่เกิดเหตุการณ์ที่บ่บ่คาดคิด ว่าทุกทุกเที่ยวเราที่เดี๋ยวเรามาน้ำค่ะเมื่อวานนี่ไปเลี้ยงไอ้ปูดวงยาดีที่บ้านค่ะองค์ยาเขาแล้วเราเลยลาม้าก็ได้ค่ะ ก็เลยว่าเจ้าของว่าจะได้ม้าหรือว่าม้า
พอดีจังเลยนะ
พอดี
ไม่ใช่กระดูกก็ได้เออปกติใส่บ่ได้ว่าตัดมาอย่างนี้ได้สิเลย
น้ำกางเกงก็ใส่ได้อยู่ค่ะตัดแบบพอดีเลยม้าพอดีเลย
ใส่พอดีครับพอดีเนี่ยเนาะครับเนาะ
ใส่มารอปูบาจังไหนเนาะมาเนี่ย ปูบาจังไหนเนาะมาเนี่ย
อ่า
เอา พอดีต้นเงินหนูเอาไว้ข้างล่างถึงเห็นมากับพญานาคนะคะ
จ้ะบ่เป็นหยังเพราะว่าพญานาคเพิ่นเพิ่นใส่อยู่แต่เพิ่นให้ใส่คนละหมอ
ค่ะ
อันนี้
พอดีได้โซ่มาพญานาคนะคะ
มาเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับผมเนาะเพิ่น ตัดชุดมาฝากปู
รอ
จากทางอื่นนะครับว่า ใส่พอดีเป๊ะครับ
นั่นน่ะเห็นว่า เอาเอาเอานับเอาจะได้นับเอาจะได้
โอ้
ดีครับ
ได้จนพอดีมาปู
ดีครับมามาขึ้นหนังมาที่เขา
หนูมาปูตรงมากเพราะว่าหนูว่าหนูสิว่าได้ม้าเรา
มาเท่าตัดแต่เท่
รอนะปูเนาะ
คักนี่
เห็นปูว่าส่งขาด
เขาขาดดักอีหลี ขาดแล้วขาดหมดแล้ว
โอ้ย
ขาดหมดแล้ว
รอหลาย
วันนี้ว่าอึดว่าอึดลูกหลานเขาเอามาว่าอึดจังจัง มีแต่ขืนมากๆไอ้เจ้ากองเอได้เขาสิซื้อตู้มาใช้เขาว่า บอกอีนั่งหลานซื้อตู้มาใช้ให้พ่อ แม่ฉาบว่าสิกัด ว่าสิเรียกของพ่อแม่ฉาบจักว่า เอาเอาไว้ในตู้ดีๆแล้วที่นั่งหลานพ่อ เขาสิเรียกเป็นใครหรอก เอาดีใจแล้วลูกเด้อ หลานสายน้ำ ชุดขาวน้ำพญานาคก็สวยกูนะ
พญานาคเจ็ดเศียรหนึ่งองค์เด้ปู่
นั่นตัว มือที่เห็นว่าไอ้แทงรักเลยนี่พญานาคเจ็ดเศียรเห็นว่า ข้างล่าง นี่นั่งหลับไปซื้อมาไหมไอ้บูชามาไหม
ค่ะ เอาแบบใดล่ะปู่
อยู่ข้างล่างเห็นว่าของปู ของปูจำลอง
ค่ะ
จำลองไว้เด้อเด้อเอาจำลองไว้สักก้อน สิมีโชคมีลาภมีโชคมีมาเพิ่นว่า ไปมากินมาทานน้ำกัน ส่วนน่ะได้ชุดไว้แล้วก็อยากขอค่าน้ำมันเด้หาว่าดิมีแต่แนวว่าเนาะ
ก็อยากขอค่าน้ำมันล่ะปู่เอ้ยกว่าสิได้ออกบ้านได้ว่าสิบ่ได้มาหาปู่
ก็ถือของว่าได้เนาะ
จ้าก็สิออกมาได้อุปสรรคหลายๆแต่หนูตั้งใจว่าต้องมาหาให้ได้
เมื่อวานพ่อแก่ไปตั้งว่าหลาย แก่ไปคนละสิบสองบาท ไปเติมเพิ่มเติมเกินน้ำมันเขาเอาเมื่อถัดตัว
เออ
เมื่อไปเมื่อมาเขาประชุมกันไหม มีการประชุมกันไหม นั่นเริ่มเสียงดังเลยพ่อมันได้ชุดไหมอ่ะ ว่าเสียงดังค่ะพวกเขา เขาประชุมกันว่ามาที่เธอเติมเพิ่มเติมเกินมันก็เมื่อเป็นตัวเอาทั้งที่ทัก บาทที่บาททัก จากที่ของบาท เอาบาทที่บาทเครื่องก็เครื่องหมดแล้วต้องให้ที่เติม ขั้นว่าเติมกันแล้วแต่ที่น้ำเขาอ่ะ เขาคือว่าจังขัน
เขาคือว่าจังซั่นล่ะ
เออ แล้วก็ที่เติมแม้บาทพ่อกับว่านั่นพ่อให้เท่านั้นเนาะ พ่อกับให้ที่สองบาทนั่นละ วันนี้เขาว่าขึ้นราคาไหม เออ เขาประชุมกันไหมเนาะ
มาขึ้น
เอาบาทเช็คบาทไม่แต่แนวนั้นนะ เว้นนึกเขาว่าโรคห้าเขาว่าโรคห้าเขาว่าว่าไงเขาว่าโควิดสิบเก้า พอได้ตั้งชื่อไหมพอได้ตั้งชื่อว่าโควิดยี่สิบสี่ พอได้ตั้งชื่อไหม ใช่วะ
วิตาย
เออเขาเขาโควิดตั้งไปฉีดยา เขาเขาโควิดตั้งวิดลมวิดตาย โควิดเท้าฉี่ว้าว
โควิด
เนาะ
โควิดสามสี่เนี่ย
เคยเห็นยิ่งว่าโควิดเท้า
บ่บ่เคยหรอปู่
เขาไม่ใครได้ยินดอกว่าเขาตั้งตั้งชื่อไหม
มันสิดังได้ปู่บ่เด็ก
โป้ตาเป็นผู้ตั้งให้โควิดยี่สิบสี่ป้า คักเนาะ
คักอยู่ค่ะ
คักนี่ ตาเขาก็ชื่อไหมเขาว่ากันคือกันนี่ชื่อไหม ใครใครใครหันมาจากไหนวะ เออมีชื่อไหมเขากระดาษเนาะ พ่อเราต้นแต่โลกห้ามาแล้วแต่ทำไมพ่อ โลกห้าว่ากี่คน จักโลกห้าวะ
บ่บ่บ่ทันรู้จักค่ะปู่
เออนั่นน่ะโลกห้าว่ากี่คน กินแล้วก็ร่ามไปเมื่อถึงว่าร่ามไป พวกไหนเป็นห้าก็ร่ามไป เมื่อบ้านเมื่อเนี้ย ตายเมื่อบ้านเมื่อเนี้ยเขาทำมา เออ อันนี้ของพ่อว่าตายแล้วโควิดนี่ที่ที่
รอด
เออ รอดตาย
หนูก็รอดหนูก็รอดตายย้อนพญานาคเจ็ดเศียรนี่แหละค่ะย้อนไม่
โควิดรอดตาย เออนั่นตัวนั่นตัว
ย้อนไม่ไม่เท่านี่แหละค่ะไม่เท่าแม่สมพรนี่แหละรอดตายค่ะ
พญานาคเด็กเสียหนึ่งองค์พออย่างว่าอันนี้ หมายเท้ากายทิถ้าไม่ครบเด็กไม่ได้พอว่าจังสิเนาะ
นี่แหละค่ะรอดตายเลยหนูน่ะ
อืมนั่นละ เออนั่นละลูก เออเดี๋ยวมาช่วยกินช่วยท่านแล้วลูกเนาะเป็นบุญกุศลไง
ค่ะ ซอยทานเด็กมาเฮ็ดถนนให้ปู่อีดอก
เออนั่นละช่วยกันช่วยช่วยกันลูกช่วยกันเด้อ ทีแล้วแล้วละพญานาคพ่อว่ะเอ้า
อืม
งบทีแล้วแล้วว่ะ เออ ที่ได้ทางประตูโค้งนั่น
ค่ะสร้างประตูโขง
ทางประตูโค้งเข้าวัด ห้างหมดแล้วเข้าไปเบิ่งว่าเฮ็ดขี้ได้แท้ เอ้ยอีหยังก็ว่าอยากเข้าไปดอกขี้ได้หลาย เอ้า ประตูอีหยังว่าขี้ได้แท้เขาว่าเดี๋ยวเขาสิเฮ็ดให้มันเขาว่าจังซี่แล้วสิพาลูกพาหลานมาช่วยกันทางดอกเนาะ
ค่ะ
เอาประตูโค้งนั่น
เฮ็ดประตูโขงนะมันบ่ปู่
เฮ็ดประตูโค้งนั่น
ค่ะ
เอ้ามันบ่หลายดอกมีสองเสานึงดอกประตูโค้งอะไรมีสองเสา
มี มีสองเสาเตะปู่
เอ้า
แล้วก็ใส่ยังอีกบ่เด้พะ
บ่ได้ยากหรอก
แค่สองเสา
เออ มันคนละส่วนกับพญานาค
ค่ะคนละส่วน
ส่วนพญานาคแล้วไปแล้ว
ค่ะอ่า
เออเฮ็ดประตูโค้งไม้ก่อนเฮ็ดสองเสาตั้งเฮี้ยงกันถูกไหมเออว่าได้เฮ็ดหลายดอก
สองเสา
ประตูโค้งก็มีเท่านั้นตัวอะไรหรอเท่านี้เท่านี้ครับเอ้ยมันสิยากสิยาก
ก็ยากอยู่ล่ะปู่ก็คิดอยู่นะสองเสาอยู่ค่ะเดี๋ยวนี้
ตาย คันนี้เสาเดียวมันก็เดียงกันตัว ก็ต้องมีสองตัวแม่นบ่
มันต้องมีสอง
อ๋อ ไผที่ไปเฮ็ดเขาขัง แม่นบ่
มันต้องมีสองเสา
เฮ็ดบ้านเขาเดียวเฮ็ดได้ วิจารณ์พระคุณน่ะนะว้ายเฮ็ดเขาเดียวแม่นบ่
แม่นค่ะ
ประตูโค้งมันก็ต้องมีโค้งตัว
มีโค้งมีสอง
ก็มีสองเสาตั้งตัวเออ
สองเสา
คิดบ่ได้นะ
คิดอยู่ค่ะปู่เนี่ยกำลังคิดอยู่ค่ะสองเสาว่ามันเป็นตัวที่อยู่ในใจบ่สองเสาเนี่ย
นั่งคิดนั่นนะ
สมพรตั้งก็บอกกันนั่นเด้อ
เออนั่งคิดนั่นนะ
สองเสาหนูก็เห็น
อีนั่งสมพรเริ่มงงแล้ว
แม่สมพรเอ้ยหนูก็งงแล้วล่ะค่ะสองเสา
อีนั่งสมพรเริ่มงง งงได้ว่าไปทั่วที่ว่าท่าน
เอฟซีต้องการแม่สมพรเลย
พ่อถือว่าไปทั่วที่แต่ได้พ่อก็ว่าตามคำถามพ่อก็เนาะเขาที่ได้ทางนี้หรือ
ได้สร้าง ประตูโค้งสองเสา
ประตูโค้งก็ได้ทางนี้
ค่ะค่ะลูกได้มาสร้าง
อืม พ่อก็บอกกันว่าประตูโค้งมันมีสองเสา เออ
ประตูโค้งมีสองเสา
เออถ้ามีเสาเดียวมันจะเป็นประตูโค้งถูกไหมล่ะ เออ
อ๋อแม่นอยู่ค่ะ
นี่จังไหนว่าจะเฮ็ดทั้งสองทันตัวประตูโค้ง
ค่ะประตูโค้งเสาเดียวสร้างบ่ได้ต้องสร้างสองเสา
เออก็สร้างสองทันตัวมันจังสิได้
ค่ะ ก็เห็นอยู่ข้างรถปูอยู่ค่ะเมื่อวานนี่ลักเบิ่งคลิปปูอยู่
เออนั่นละนั่นละนั่นละ ทางสองทางนั่นละ ประตูโค้งมันทางสองเสาก็อย่างว่าเออ
มาคู่กันเลยเจ็บปู
ผู้นั้นเขาก็นั่งคิดอยู่มันแรงว่าเนาะ ไปใกล้ได้ มันบ่เนาะ
แม่นอยู่
ที่ได้ไปคิดไว้อีกละ
เมื่อวานก็คิดเลี้ยงกล้วยตกลงมาละปู่ตีลังกานั่นล่ะ
เออที่ได้คิดไว้ มันคิดหลายแท้
วันนี้ก็คิดไม่อีกแล้ว
ให้มันคิดหลายๆแล้วมันดีแล้วอย่าให้มันคิดหน่อย
ประตู
ถ้าคิดหน่อยมันเต็มเมื่อแต่มัน มันต้องคิดหลายๆเนาะ
ค่ะปู่โข
เออว่าเป็นหยังดอกแต่โควิดยี่สิบปีก็ยังรอดตายดอก
อ๋อ
ตั้งชื่อไว้
โควิด สี่
เออโควิดยี่สิบปี
โควิดยี่สิบสี่
ของเขาโควิดสิบเก้าของพ่อโควิดเท่าที่
อืม
นี่ชื่อแปลกๆเนาะ
อืม
ค่ะ
แต่พอแต่พัดพ่อกับปูตานี่มันชื่อแปลกๆนี่ เออว่าชื่อคือเก้า เออพญานาคก็ที่แล้วแล้วล่ะ
ค่ะ
นกก็ที่แล้วได้ ให้ประตูโค้งมาดิแล้วลูกเด้อ
ค่ะปู่
อืมนะ
วันนี้ลูกจะได้โชคอีกบ่เนี่ยปู่
ว่าเป็นนักถือว่าอะไร ข้อที่หายเท่าไหร่
จ้า
ไอ้ได้โชคได้ลาภแต่ตัวมากินมาทานแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
ใช่กันกินใช่กันทำใช่กันทางข่าวบ้านข่าวว่ากินน้ำทานน้ำบุญกุศลก็สิได้เกิดแล้วลูกเด้อบารมีก็สิได้เกิดโอ้ที่มาขาวเพิ่นก็เบิ่งเข้าอยู่ดอกอืม
ค่ะ ค่ะหนูน่ะบ่มีโอกาสได้มาแล้วค่ะก็ก็เลยขอว่าถ้าเกิดได้แล้วได้หลายก็สิได้มาหาปู่บ่ต้องเติมน้ำมันรถมาสิบ่มีเงินค่ะ
เออดัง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 อันดับเป็นดีแล้วดีแล้วแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
เอาแต่มาใช้กินใช้ทานแล้วลูกเด้อ
ได้มากราบปู่นี่ก็ดีใจแล้วค่ะ
อ้าวบัดนี้หายเด้อดีไม่แห้งแล้วลูกเด้อ
จ้า
อ้าวหายมีโชคมีลาภมีโชคมีลาภ หายเด้อดีไม่แห้งหายเงินไหลน่องหายทองไหลมาตาฟ้าลูกเออทองไหลเสียกะเมอ ใครแต่โควิดเท่าที่อ่ะว่าแห้งได้อยู่
อันนี้
สาวสี่
เอออันนี้พันปีโควิดเท่าทีอ๋อคือว่าจังสันแต่ที่นั่งหนักมันก็ขี้ไหลอยู่ดอก ว่าไปทั่วที่ก็ได้ มันว่าได้ว่าไปทั่วที่ดอกมันว่าในกฎในเกณฑ์มันนั่นแหละอืม
อืม
มันจังวิตาย ขั้นจังการมันกับว่าวิตายไรบ่
ครับ
เออ มันแนวถามพอไหมมาหลด
จ้า
เออ
จ้า
นั่งทอรอแค่ได้นั่งคิดเป็นการบ้าน มาดีคักนะ
ผู้เพิ่นมานำกันจะถามปู่ได้บ่
มีการบ้าน มีการบ้านไหนเขาคิด
ผู้เพิ่นมานำเพิ่นอยากถามปู่จ้ะ
แล้วลูกเออจะถามก็ถามมาแบบ
เรื่องแม่บ่เป็นหยังถามก็ถาม
ทำได้ก็ได้
ตะตุ๊กเนี่ยพามาหาปู่ถามปู่เบิ่งนะตุ๊กเป็นจังไดเป็นจังไดจังสิร่ำถามมาโลดเป็นจังไดเนาะลูกเลย
เออที่ถามได้ก็ถามมาลูก เออ เออทีนี้